การที่ชีวิตของเรา จะปลอดจากภัยทั้งหลายในสังสารวัฏนั้น จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญบารมี ยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มันตรึกระลึกนึกถึงบุญ นึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอเสมอ และควรปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และนำความรู้ที่เกิดจากการเข้าถึง ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญ ยอดกัลยาณมิตร เป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลก เพราะนี่คือหัวใจของนักสร้างบารมี หากพวกเราทุกคน เป็นผู้ที่เอาจริงในการปฏิบัติธรรม และเผยแผ่ธรรมะ ชีวิตย่อมจะคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนากันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอินสูตรความว่า บุคคล ผู้มีจิตเบิกบานผ่องใส เป็นผู้มีศรัทธา ให้ทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลาย ที่ได้มาโดยชอบธรรม แม้จะอยู่ครองเรือน ย่อมเป็นผู้ยึดถือชัยชนะไว้ได้ ในโลกทั้งสอง คือ ประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในสัมปรายภพ ในชีวิตการครองเรือน มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากมาย ตั้งแต่สามีต้องดูแลภรรยา หรือภรรยาตั้งเอาใจใส่ บำรุงสามี เมื่อมีลูก ก็ต้องรับผิดชอบ ในการเลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโต ให้มีความเป็นอยู่และการศึกษาที่ดี ฉะนั้น จึงจำเป็นต้องทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำ ชนิดที่เรียกว่า กลางคืนเป็นควัน กลางวันเป็นไฟ ทรัพย์ที่ได้มาก็เป็นทรัพย์ที่สุจริตบ้าง ไม่สุจริตบ้าง เพราะบางทีศีลบางข้อก็ขาดตกบกพร่องไป แม้มีทรัพย์แล้ว ก็ยังต้องห่วงกังวลกับการเก็บรักษา ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เรือกสวนไร่นา รถลาบ้านช่อง หรือทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้ สิ่งเหล่านี้แม้จะอำนวยประโยชน์ให้ แต่ก็เป็นเครื่องกังวล และก็อาจเป็นทางมาแห่งภัยร้ายต่างๆมากมาย มีแล้วก็ใช่ว่า จะนำความสุขมาให้อย่างเดียว แต่ต้องคอยเป็นทุกข์ใจ ในการดูแลปกปักรักษา ถ้าหากเราดูแลรักษาไม่ดี ก็อาจถูกโจรขโมย หรือถูกจี้ปล้นเอาทรัพย์สมบัติไปบ้าง บางทีก็อาจจะเกิดไฟไหม้บ้าง ความกังวลในภาระหนักๆ ทั้งเรื่องปัญหาภายในครอบครัว และเรื่องต้องแสวงหาทรัพย์ต่างๆเหล่านี้ ทำให้จิตใจเศร้าหมอง หงุดหงิด ขุ่นมัวง่าย แล้วโอกาสที่จะมานั่งธรรมะก็มีน้อย การทำใจหยุดใจนิ่งอย่างจริงจัง จึงทำได้ยาก เพราะมีสิ่ง ที่จะต้องเป็นห่วงเป็นกังวล ทำให้ใจฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆ ในจากการดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เป็นช่วงเวลาที่สั้นมาก และก็มีเวลาจำกัดเพียงน้อยนิดเท่านั้น ฉะนั้น จึงต้องฉลาดในการใช้ชีวิต อย่าแสวงหาแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียว แต่ควรแสวงหาบุญกุศลด้วย และเมื่อตั้งใจจะทำบุญ ก็จำเป็นที่จะต้อง รู้จักแสวงหาบุญญาเขต คือ ทำไม่ถูกเนื้อนาบุญ แม้ลงทุนน้อย แต่ได้ผลมาก ถ้าลงทุนมาก ก็ได้บุญมากทับทวี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่สักแต่ว่าทำเท่านั้นนะจ๊ะ และการเลือกให้กับเนื้อนาบุญนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ เหมือนการหว่านข้าวกล้า ลงไปในนาดี เมื่อดินดี ปุ๋ยดี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ผลที่ได้ย่อมเจริญงอกงามไพบูลย์ นำความพึงพอใจน่ะ มาให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ ข้อนี้ฉันใด ผลบุญจะเกิดจากการให้ทาน ในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือย่อมมีพลานิสงส์อันไพบูลย์ ในสมัยพุทธกาล ปริพาชกวัชโคต ซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนา มีความสงสัย เกี่ยวกับการทำบุญในพระพุทธศาสนา เพราะได้ยินมาว่า ถ้าอยากได้บุญมาก ต้องมาทำบุญในพระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงตัดสินใจชักชวนสาวกของตน ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พระองค์ตรัสว่า ทานควรให้แก่เราเท่านั้น ไม่ควรให้แก่คนอื่นๆควรให้แก่สาวกของเราเท่านั้น ไม่ควรให้แก่สาวกของคนอื่นๆทานที่ให้แก่เราเท่านั้นมีผลมาก ให้แก่คนอื่นๆไม่มีผลมาก ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นมีผลมาก ให้แก่สาวกของคนอื่นๆไม่มีผลมาก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ชนเหล่านั้นกล่าวตามถ้อยคำ ที่พระโคดมผู้เจริญตรัสไว้จริงหรือ เขาไม่ได้ใส่ความพระโคดมผู้เจริญ ด้วยเรื่องอันไม่จริงหรือ ความจริงพวกข้าพระองค์น่ะ ไม่ประสงค์จะใส่ความ พระโคดมผู้เจริญเลย ขอพระองค์ได้โปรดแก้ข้อสงสัยแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพิจารณาเห็นว่า ปริพาชกท่านนี้ เป็นบัณฑิตมีปัญญา อุตส่าห์เข้ามาสอบถาม เพราะต้องการรู้ว่า เนื้อนาบุญที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร จึงตรัสตอบว่า ดูก่อนวัชชะ ชนเหล่านั้นไม่ได้กล่าวตามคำที่เรากล่าว อันที่จริงชนเหล่านั้น ใส่ความเราด้วยเรื่องอันไม่เป็นจริง ดูก่อนวัชชะ ผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตรายต่อคนสามคน ทำร้ายต่อคนถึงสามคนคือ ทำอันตรายต่อบุญของทายก ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก แม้ตัวของผู้นั้นเอง ก็ชื่อว่า มุ่งหน้าต่อการถูก ขุดรากคือความดี และมุ่งหน้าต่อการถูกประหาร คือตายจากคุณธรรมความดี ดูก่อนวัชชะ ผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าทำอันตราย ต่อคนสามคน ทำร้ายต่อคนสามคน เราตถาคตกล่าวเช่นนี้ต่างหาก ดูก่อนวัชชะ แม้สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในหลุมโสโครก หรือท่อโสโครก ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อก็ดี น้ำล้างภาชนะก็ดี ลงไปในหลุมหรือท่อโสโครกนั้น โดยเจตนาให้สัตว์นั้นได้เลี้ยงชีพ เราตถาคต ยังกล่าวว่า